เป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านสัnyungค่ะ โรงเรียนของดิฉันนะคะใช้วิธีการวิจัยทางประวัติศาสตร์โดย 1. ตั้งประเด็นหัวข้อที่จะศึกษา 2. รวบรวมข้อมูล 3. วิเคราะห์ข้อมูล 4. ตรวจสอบข้อมูล และ 5. นำเสนอข้อมูลค่ะ ประวัติความเป็นมาของพระลากนะคะ องค์พระลากจะมีความสูง 150 เซนติเมตร ทำจากทองสำริดค่ะ จากการที่ สอบถามจากชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ละแวกนั้นนะคะ ไม่มีใครทราบค่ะว่าพระลากทำมา ตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้แต่ว่า ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สร้าง รู้แต่ว่า ทำ เกิดพระลากขึ้นช่วงต้นกรุงศรีอยุธยา ส่วนเครื่องทรงของพระลากจะมีป้านวยซึ่งเป็น ชาวบ้านแถวนั้นเป็นผู้ทำเครื่องทรง โดยที่ท่านจะคือเกิดเป็นจิตใต้สำนึกขึ้นทำขึ้นเองค่ะ ส่วนเรือพระจะไม่ใช้ล้อค่ะ ใช้ไม้ ทำจากปลาตะเพียน ไม่ต้องตอกตะปูค่ะใช้สลัก ส่วนการสมโภชนะคะจะทำในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 การสมโภชจะต้องมีหนังตะลุงทุกปีค่ะ วิธีการลากนะคะจะ ลากกันในแรม 1 ค่ำเดือน 11 เริ่มแรกจะลากที่ประตูแดง ประตูแดงก็คือจะมีต้นประดู่กับต้นพิกุลอยู่2ต้น จากนั้นเราลากลงคลอง เมื่อตอนที่ลากอยู่ที่บนบกลากที่ประตูลากไปจนถึงประตูแดงอะค่ะจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ แต่เมื่อลงในคลองจะเป็นเด็กวัยรุ่น ส่วนประมาณ 5 โมงเย็นก็จะลาก ขึ้นบกค่ะ แล้วส่งน้ำ แล้วก็อัญเชิญพระลากขึ้นบนวิหาร ค่ะ ส่วนความรู้สึกที่ได้ไป วิจัยนะคะ ก็รู้สึกว่าสนุกสนานค่ะ แล้วก็ได้ความรู้หลายอย่างเลยค่ะขอบคุณค่ะ